เมื่อต้นรายการค่ะคุณผู้ฟังเราได้บอกกันไปเนาะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีในเรื่องของการจัดกิจกรรมนะคะเฉลิมฉลองกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะคะซึ่งก็เราพูดในระดับประเทศกันไปแล้วเมื่อวานที่ได้มีการเฉลิมฉลองหรือว่ามีการเดินขบวนกันอย่างยิ่งใหญ่จัดงานงานเลี้ยงนะคะอยู่ที่ในส่วนกลางกันไปแล้วนะคะในส่วนของพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ของเราค่ะคุณผู้ฟังคะเชิญชวนนะคะเชิญชวนทุกท่านนะคะในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ของเราค่ะทุกเพศทุกวัยนะคะมาร่วมกันเฉลิมฉลองกฎหมายสมรสเท่าเทียมด้วยการเดินขบวนพาเหรดในงานบุรีรัมย์ Pride Festival สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ร่วมรับชมการแสดงต่างๆของเด็กๆแล้วก็เยาวชนในจังหวัดบุรีรัมย์นะคะซึ่ง จะจัดขึ้นนะคะในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะซึ่งก็มีกิจกรรมมากมายเลยนะคะคุณผู้ฟังมาดูในส่วนของเอ่อกำหนดการการจัดงาน Pride Festival นะคะบุรีรัมย์ Pride Festival สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้นะคะซึ่งก็ในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนค่ะจะเริ่มตั้งแต่ช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะจะมีการนัดนะคะนัดกันตั้งตั้งขบวนเนี่ย จุดรวมพลเนี่ยอยู่ที่บริเวณลานออกกำลังกายหน้าวัดอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะแล้วก็จะเดินไปตามเส้นทางตามแผนผังเดินขบวนนะคะช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะไปรับชมการแสดง Opening Show นะคะที่เวทีลานไซตรงข้ามสำนักงานเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะรับชมการแสดงแฟชั่นโชว์นะคะหลังจากนั้นค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะการกล่าวสุนทรพจน์นะคะ ของคณะทำงานนะคะบุรีรัมย์ไพรด์นะคะแล้วก็องค์กรภาคีเครือข่าย สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไปค่ะเป็นช่วงพิธีเปิดงาน Pride Festival สองพันยี่สิบสี่ ณ บริเวณเวทีลานไซตรงข้ามสำนักงานเทศบาลเมืองบุรีรัมย์นะคะ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะมีการแสดง cover dance นะคะแล้วก็แฟชั่นโชว์เพื่อรณรงค์สร้างการรับรู้เกี่ยวกับความเสมอภาคระหว่างเพศนะคะแล้วก็การเฉลิมฉลองสมรสเท่าเทียมหลังจากนั้นค่ะเวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปรับชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมหมอลำร่วมสมัยนะคะโดยศิลปินจากค่ายวันเดอร์แลนด์นะคะแล้วก็ช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สิบนาทีนะคะเป็นต้นไปค่ะคณะทำงานบุรีรัมย์ไพรด์นะคะภาคีเครือข่ายผู้ร่วมจัดงานนะคะแล้วก็ผู้สนับสนุนบุรีรัมย์ Pride Festival สองพันยี่สิบสี่ ก็จะทำการกล่าวขอบคุณ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะแล้วก็ปิดกิจกรรมนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะไปร่วมนะคะเชิญชวนไปกันได้นะคะซึ่งก็จะมีศิลปินลูกทุ่งหมอลำชื่อดังนะคะอย่างณัฐสุรศักดิ์เฟื่องฟ้าวราพรนะคะจากค่ายวันเดอร์แลนด์นะคะบิ๊กกี้แครี่อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะคะแดนอีสานมาร่วมสร้างบรรยากาศในงานด้วยฉะนั้นเชิญชวนนะคะอย่าลืมนะคะยี่สิบสามมิถุนายนนี้เรามีนัดกันอยู่ที่บริเวณเวทีลานไซนะคะบริเวณจุดที่เป็นถนนคนเดินนะคะถนนคนเดิน เซาะกราวนะคะที่เคยจัดเมื่อก่อนนี้นะคะก็จะจัดอยู่ที่บริเวณนั้นนะคะ